มึงคอร์ดไหนมึงบอกเขาก่อน
C คอร์ดสอดแจ้ง D A minor A minor D
ไอ้บอลเอาพลังวิเศษมาแล้ว มันต้องออกไปแนวเพลงตลกดิ มึงต้องแบบตึงตึ๊บตึ๊บตึ๊บ บ่ตึงตึ๊บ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  เพิ่มสร้างเห็นตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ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  ยังมันนี่อยู่ กลับบ้านแล้วนะ ขอลาพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวคิด กลับบ้านแล้วนะ FC ที่รักนุ๊กปาย bye bye นะทุกคน อย่าไปอดกลัวที่รถตู้ นั่งรับของส่งกันเรียบร้อยแล้ว ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเรียบร้อย โอ้ย ไปแล้วสมองกูไปหมดแล้วคิดมาตั้ง FC พวกเรารัก FC ที่สุดในโลกใน3โลก4โลก5โลกเลย ไม่อยากจะปล่อยมือเลย อย่าอดอัวนุกปลายหลาย พวกเราก็จอบดูเธออยู่นะ อย่าคิดว่าพวกเราไม่สนใจ พวกเราแค่เพราะอยากฝากอยากจะให้ทุกคนคิดว่าเป็นใบ ไม่อะไรเลยเอามึงดู
จะกลับแล้วนะ โบกมือ bye bye ส่งของก็แล้ว โบกโบกโบกไม่รู้อะไร
สระอก อย่าไปวิ่งตัดหน้ารถตู้ เดี๋ยวไอ้เข้มจะขับเหยียบขาเอา เบาๆกันบ้าง FC แค่ยืน bye bye สวยๆแค่นี้พอได้ถ่ายวิดีโอคลิป จากวันนี้เราจะไม่ได้เจอกัน แค่ 3-4 วัน บางคนก็ว่าจะใจจะขาดตาย ยังรักเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เจอกัน 3-4 วัน เดี๋ยวไลฟ์สดให้ดู เดี๋ยวไลฟ์สดให้ดู โอ้โห อาจจะไลฟ์ใน TikTok หรือในเฟซ พ่อละกูคิดว่าออกแล้ว <laughs> จาก